สวัสดีค่ะยายหลานชาแนลสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแชมพูไว้ใช้กันนะคะ แชมพู สมุนไพรค่ะ สมุนไพรสามสหายนะคะ คือเราจะใช้ มะกรูดค่ะ มะกรูด แล้วก็ มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ มะม่วง มะนาวโห่นะคะ แล้วก็ ดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันแห้งนะคะ ตากแห้ง มะม่วงหาวมะนาวโห่มันจะมี ความฝาดนะคะ ความฝาด เราก็เอามาแช่น้ำไว้ สัก 10 ถึง 15 นาทีก็ได้ค่ะ แช่น้ำเกลือนะคะ แช่น้ำเกลือเสร็จแล้ว นี่ค่ะ อันนี้แช่ไว้แล้วนะคะ15 นาทีแล้วเราก็จะมาทำการล้าง เอาแต่ลูกไม่เน่านะคะ ลูกเน่าไม่เอา นะคะ มาล้างทำความสะอาด ล้างให้สะอาดนะคะทำความสะอาด สองน้ำก็ได้ค่ะถ้าสะอาดโอเค วันนี้เราจะใช้ถ้วยตวงเอานะคะ ถ้วยตวงส่วนผสมเอาค่ะ อันนี้ดอกอัญชันตากแห้งนะคะ1ถ้วยเท่านี้นะคะ ถ้วยกลางนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ1ถ้วย นี่นะคะ แล้วก็ มะกรูดเอาทั้งลูกนะคะ3ลูกพอค่ะ3ลูกนะคะ มะกรูดเอา ทั้งหมดค่ะ ยกเว้นเมล็ดนะคะ เราจะหั่น เอาเมล็ดออกนะคะ แล้วก็เราจะเอาเปลือกด้วยค่ะ เปลือก อันนี้ไม่เอาข้างในนะคะ เอาแต่เปลือก ประมาณ15ลูก เพราะว่าลูกใหญ่นะคะ มะกรูด เอาแต่ผิวค่ะ15ลูกนะคะ5ลูก เดี๋ยวหั่นแป๊บนึงค่ะ พร้อมแล้วค่ะ มะกรูดหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หั่นเอาทั้งลูกนะคะ เอาเม็ดออกแบบนี้ค่ะ แบบนี้ เอาแต่เปลือกนะคะ เอาแต่เปลือก10ลูกค่ะ เพราะว่ามะกรูดลูกใหญ่ อันนี้เอาทั้งข้างใน ไม่เอาเม็ดนะคะ3ลูกค่ะ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเรา ไปทำการต้มนะคะทีนี้ พอเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำ นี่ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ถ้วยหนึ่งนะคะ ใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็ มะกรูดค่ะ มะกรูดนี้นะคะ ถ้วยใหญ่พูนๆนะคะ มะกรูดลงไป ตามด้วย ดอกอัญชันแห้งนะคะ ตามลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ น้ำสะอาดนะคะ เทลงไปเลยค่ะ พอให้ท่วมนะคะ ให้ท่วม ฝ่ามือก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พอให้ท่วมฝ่ามือนะคะ น้ำ เปิดไฟเลยค่ะ ต้มประมาณ 40 นาทีนะคะ ต้มประมาณ 40 นาที ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้ น้ำมันระเหยออกมานะคะ น้ำมันจากมะกรูด นะคะ หลังจากที่เราต้มไว้ 40 นาทีแล้วนะคะ ก็ปล่อยไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไปปั่นนะคะทีนี้ เริ่มปั่นแล้วค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เราก็เตรียมเครื่องกรองนะคะ เครื่องกรองนี่ค่ะ เตรียมไว้นะคะ ปั่นปั่นปั่นนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วก็มากรองเอาแบบนี้นะคะ ใส่กระชอนกรองนะคะ ก็จะได้แชมพูสมุนไพรนะคะ มะกรูด มะม่วงหาวมะนาวโห่ ดอกอัญชันนะคะ สูตรนี้ไม่มีฟองนะคะ สูตรนี้ไม่มีฟอง ถ้าอยากให้มีฟองเวลาสระนะคะ ให้ผสมกับแชมพู ที่เราซื้อมาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ กรอง นะคะ วันนี้สีออกจะ ไม่สดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เราไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยากให้สีสวยก็ต้องหาลูกที่สุก สุกออก แดงๆนะคะ อันนี้หาลูกสุกไม่ได้ค่ะ ต้อง เอาลูกแบบ มัน มีสีขาวเยอะ ลูกดิบเยอะค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะกรองแล้วก็กรอกใส่ในขวดนะคะ สูตรนี้ เอาไว้ได้ถึง6 เดือนนะคะ ใส่ตู้เย็นนะคะ ถึงได้6 เดือน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้เยอะเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แชมพูสมุนไพร แก้อาการผมร่วงนะคะ ผมร่วงทำให้ผมดก มีเงางามนะคะ เพราะว่ามะกรูด เราทำให้ผมเงางาม หนังศีรษะสะอาดนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ แชมพูสมุนไพรสามกษัตริย์ของเรานะคะ มีมะกรูด ดอกอัญชัน และก็มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมไปใช้สระผมได้เลยนะคะ สำหรับสูตรก็ตามที่ยายหลานชาแนลบอกนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ยายหลานชาแนลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายหลานชาแนลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ